โครงการการพัฒนาศักยภาพกระบวนการทำงานในรูปแบบภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ตามโครงการพระราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในพื้นที่จังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการดึงเอาพลังของภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาคเอกชน ประชาสังคม ชุมชนท้องถิ่น มาร่วมขับเคลื่อนเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน
เพราะว่าคำว่าราชภัฏนะคะแปลว่าคนของพระราชา องค์ความรู้ต่างๆที่แต่ละชุมชนแต่ละปราชญ์ชาวบ้านมีอยู่นะคะ มารวบรวมเพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้ให้ทุกชุมชนสามารถมาเรียนรู้ร่วมกันได้ในอนาคต นอกเหนือจากเจ็ดชุมชนต้นแบบที่เราใช้ในครั้งนี้แล้ว ต่อไปในอนาคตทุกชุมชนก็สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ต่อยอดในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวทั้ง สามสิบแปด ราชภัฏก็จะส่งผลให้ ความเข้มแข็งของชุมชนของเราจาก องค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้านจะสามารถต่อยอดขยายไปทั่วประเทศทั่วทุกชุมชนของประเทศไทย อนาคตก็จะส่งผลให้ชุมชนในประเทศไทยของเราทั้งหมดเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป
เพราะว่ามันต้องอาศัยแรงหนุนอาศัยแรงเสริมอาศัยกำลังภาย
ก็คือยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์
การพัฒนาแพลตฟอร์ม และการจัดทำฐานข้อมูลสร้างองค์ความรู้ จัดทำทำเนียบคลังสมองของภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยกลุ่ม หรือองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน
รูปแบบการทำงานของเราได้มีการพัฒนาในส่วนของแพลตฟอร์ม การสร้างความร่วมมือในเรื่องของการทำงานภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในมิติของการทำงานตามโครงการพระบรมราโชบาย และสิ่งสำคัญในส่วนของการพัฒนาก็จะเป็นต้นแบบจากชุมชนต่างๆ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโดย ให้ชุมชนได้เข้ามาเติมเต็มความรู้ ในเรื่องของการทำงานภาคีเครือข่าย แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติจริง และในที่สุดก็จะมีในเรื่องของการแสดงศักยภาพของชุมชนนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เห็นในเรื่องของการทำงานในรูปแบบภาคีเครือข่าย ที่ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
การระดมความคิดเห็นเพื่อนำเสนอของดีของแต่ละหมู่บ้าน ผ่านเวทีประชาคม ชาวบ้านมองว่านี่ถือเป็นโอกาสที่ดีของชุมชน ที่หน่วยงานภาครัฐให้ความสำคัญและคาดหวังในชุมชนของตนเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ต้องขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่ ได้ให้ กิจกรรมดีๆกับชุมชนนะครับ สำคัญก็คือ ชุมชนเราค่อนข้างจะมีความพร้อมพอองค์กรและหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยหนุนเสริมนะครับเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าและพัฒนาต่อยอดให้ชุมชน มั่นคงยั่งยืนสืบต่อไปครับ
ได้ไปประสานงานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับในการค้นหาตัวตนของเราเองว่าเรามีสิ่งอะไรที่เป็นภูมิภูมิปัญญา หรือเป็นพื้นฐานที่ดี หรือมีทรัพยากรที่ดีในชุมชนบ้าง ซึ่งราชภัฏเนี่ยไปเพิ่มรูปแบบหรือไปออกแบบแพคเกจจิ้งให้เราเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยครับ ขายกันถล่มทลายเลย พอพื้นที่มีมีงานทำมากขึ้น คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะกลับมาพัฒนาพื้นที่ทำให้ความสมดุลในชุมชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น รู้สึกว่าความสุขของชุมชนนะตอนนี้มันสัมผัสได้ว่าทุกคนอบอุ่นขึ้น มีความรักสามัคคีในชุมชนมากยิ่งขึ้นครับนะครับ นี่คือผลผลพวงที่เราทำงานมาอย่างหนักกับราชภัฏสงขลาในช่วงเวลาสามปีที่มา ก็ผลงานออกมาค่อนข้างจะสัมผัสได้เป็นรูปธรรมครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและชุมชนต้นแบบทั้ง เจ็ด ชุมชนได้ร่วมกันสร้างกลุ่มภาคีเครือข่ายให้เกิดขึ้น และบรรจุข้อมูลของทุกชุมชนลงในแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นฐานข้อมูลภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามโครงการพระราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในพื้นที่จังหวัดสงขลา พัทลุง และสตูล เกิดการพัฒนาศักยภาพกระบวนการทำงานในรูปแบบภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามโครงการพระราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อการใช้งานร่วมกันต่อไปในอนาคต